สวัสดีครับ ต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ ต่อกันอีกคลิปหนึ่งเวลาตอนนี้ก็ 07 46 47 นาทีโดยประมาณครับ ลูกกลิ้งล้อเล็กครับ ทีนี้ผมจะเล่าน้อยหน่อยนะครับ ก็จะเล่นให้ดู ผมจะดึงขากางเกงขึ้นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ เพื่อนๆได้เห็นสรีระช่วงที่เวลาลงกางเกงมันจะได้ไม่ไปปกกับพื้นกระเบื้อง ไม่ไปปิดกับพื้นกระเบื้อง จะให้ลำตัวเราต้องลอยนะครับลอยเหนือพื้นนะครับ เพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า ลงไปแล้วก็ขาเราอาจจะไปชิดกับพื้นอะไรอย่างนี้ ถ้าขาชิดพื้นไม่ดีนะครับ จะทำให้หัวเข่าเราเนี่ยมีรอยด่างรอยช้ำได้นะครับ หรือว่าได้รับบาดเจ็บได้นะครับ เริ่มนะครับ หนึ่ง สองไม่ต้องรีบนะครับทำเรื่อยๆทำช้าๆครับ สาม สี่ ห้า ล้อเล็กเนี่ยมันจะลงได้สุดดีครับ หก ได้เหนื่อยครับ แค่6 ครั้งได้เหนื่อย ลองทำดูนะครับเพื่อนๆลงสุดๆครับ เจ็ด แปด เก่งให้มากครับ 10ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ